สวัสดีครับผมอมรรถบ้านนะครับ วันนี้จะมาอัปเดตรถที่ยังอยู่แล้วกำลังจะเตรียมส่งมอบนะครับ บางคนโทรมาว่าพี่ เฟซบุ๊ก เจ้าคือว่าอัปเดตช่วงนี้นะครับช่วงนี้ผมกำลัง ยากไปเบิ้งรถหมองนั่นหมองนี่นะครับ ผมมีรถเข้าใหม่สามคันครับ แต่ว่ายังบ่ทันมาฮอดผมนะครับ มามาเบิ้งคันนี้ก่อน รถคันนี้เป็นดีแม็กนะครับ ลูกค้าเห็นแต่โพสต์น่าที่ได้ไปส่งมอบวันศุกร์นะครับ อยู่ที่อุดรธานีนะครับ มาคันที่สอง คันนี้ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ของ ซี ไอ เอ็ม บี นะครับคันนี้นะครับ กำลังรออนุมัตินะครับ มามาเบิ่งคันที่สามมาดิ คันนี้นะครับ เป็นวีโก้ตัวสูง Smart Cab นะครับ คันนี้ จะได้ขับส่งลูกค้า อ่านครปฐมนะครับ คันนี้นะครับ ขับสูงถึงเจ็ดร้อยกิโลนะครับ มามาเบิ่งคันนี้มานี่ คันนี้เดี๋ยวผมสิ ใส่กล่องโหลด แล้วก็สิโพสต์ลงขายอีกที่หนึ่งนะครับ คันนี้เข้าไม่ครับ เดี๋ยวสิล้าง ทำความสะอาดนะครับคันนี้ สิล้างทำความสะอาด ขาดไฟตายเยี่ยมๆแล้วก็เดี๋ยวลงขายนะครับ ที่สำคัญ